สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารล่าสุดจากทางกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นข่าวดีที่หลายๆคนรอคอยนะคะ เกี่ยวกับวันเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ ซึ่งหลายๆคนก็รอคอยว่าตกลงแล้วที่บอกกันว่าจะใช้ในวันที่หนึ่งมีนาคมทันหรือไม่ทัน แล้วถ้าหากไม่ทันบัตรเก่าจะยังคงใช้ต่อได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลัง ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะคะ ข่าวสารนี้นำมาจากรายการฟังหูไว้หู ซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งในรายการเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะคะ ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการแล้วก็ มีการแจ้งไทม์ไลน์ทั้งหมดที่ทางกระทรวงการคลังเตรียมไว้เกี่ยวกับเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือเริ่มจากในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังจะมีการนำเสนอเข้าครม.และถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดครม.มีการอนุมัติอะไรออกมาเรียบร้อย โครงการนี้ก็จะเดินหน้าต่อไปได้ทันทีนั่นเองนะคะ ส่วนวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็เป็นวันที่ต่อมาจาก ยี่สิบแปด วันเดียวเลยนะ ตรงนี้สรุปแล้วนะคะ บัตรใบเก่าจะยังสามารถใช้ได้ต่ออีกหนึ่งเดือน ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยกันอยู่นะคะว่าบัตรใหม่จะใช้ทันวันที่หนึ่งมีนาคมไหม สรุปว่าตอนนี้วันที่หนึ่งมีนาคมจะยังไม่สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ได้ แต่คนที่ถือบัตรเก่าอยู่ทุกคนนะคะ จะยังคงได้รับสิทธิ์ทุกอย่างในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเงิน สองร้อย สามร้อย ที่ใช้สำหรับรูดซื้อสินค้า หรือว่าจะเป็นค่ารถค่าเดินทาง ห้าร้อย บาท เงินในส่วนของค่าน้ำประปา แล้วก็ค่าไฟฟ้า หรือว่าเงินผู้พิการ สองร้อย บาทที่จะโอนเข้าให้ทุกวันที่ ยี่สิบสอง สำหรับในเดือนมีนาคม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมจะยังคงใช้สิทธิ์ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ และสำหรับในกำหนดการที่จะเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ นั่นก็คือในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในเดือนมีนาคมก็จะมีการประกาศผลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากผู้ที่ผ่านในเดือนมีนาคมก็ไปยืนยันตัวตนโดยนำบัตรประชาชนไปที่ธกส.ออมสินกรุงไทย แต่คนที่ไม่ผ่านนะคะก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้และทั้งหมดนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ทุกคนจะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่หนึ่งเมษายน นั่นก็หมายความว่า บัตรเก่าทุกคนจะใช้ได้วันสุดท้ายก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองค่ะ และสำหรับในรอบใหม่นะคะ เราจะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมจะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ทีนี้หลายๆคนก็กังวลว่าช่วงนี้จะมีการประกาศยุบสภาจะมีผลทำให้กระทบกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหม ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้ว ก็คือพรบประชารัฐสวัสดิการ แล้วก็งบประมาณที่ใช้ก็เตรียมไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีผลกระทบใดๆ ถึงแม้ว่าจะมีการยุบสภาหรือว่ามีการเปลี่ยนรัฐบาลนั่นเองนะคะ ส่วนวงเงินที่หลายๆคนอยากทราบตอนนี้นะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมได้รับ สองร้อย สามร้อย แล้วก็จะมีวงเงินของค่ารถค่าเดินทาง มีส่วนลดค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้า แล้วก็ยังคงมีเงินสำหรับผู้พิการอยู่นะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ซึ่งถ้าหากว่ารายละเอียดมีเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้นะคะ ทางเราข่าวใส่ขวดและนายก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ